ไม่ต้องใช้ใจแค่ต้องมีซับดูแค่วิธีทักพูดให้จริงใจก่อนไอสัตว์เดี๋ยววลีนักก่อนว่าคนอื่นหันรู้ตัวมึงเองที่เห็นตอนแหลตั้งแต่เริ่มถึงตอนนี้ยังไม่มีขัดเทียกันไม่มีพักความจริงไม่มีรับฟังพวกมึงแหละพูดจริงๆว่าต้องมีซับใครก็ดูออกตอนชีวิตมึงดีปั๊บลืมทุกคนปรับบทช่วยแต่มือมึงยังต้องมีก็เอาไว้ เห็นเงินต้องเอาใจตัวเองสบายไม่เอาใครไม่ต้องรู้จักแค่กูมองแล้วลองถ่ายชื่อเสียงกับเงินทองตอนมึงตายอยากเอาไปจนไม่สนอะไรเออใช่สนทำไมใครหมดประโยชน์ไปไกลๆไม่ไม่ได้ไล่แต่มึงถ่วงและลบออกด้วยคีลัดคนหรือขยะไม่น่าใช้ส้นตีนยัดให้อธิบายถ้าแก้ตัวงั้นไม่อ่านทั้งที่ควรเป็นแบบอย่างแต่เรื่องหียังไม่ห่างและถึงความเป็นมนุษย์ใครก็รู้แม่งไม่ผ่านเห็นมึงว่าแต่คนอื่นตัวมึงเองก็ไม่ต่างเถียงกันเรื่องไหนก็เน้นเปลี่ยนเป็นอีกอย่างรู้ว่าอยากจะได้ผลแต่มันเล็ดไม่ได้หวานก็วงการมันยังเฟกเลยต้องหนีออกให้ห่างก็แค่เลือกเอาระหว่างปัจจะหุบหรือว่าทางแทงกันข้างหลังคือมันคบกันไม่ได้คบกันไม่ได้คบกันไม่ได้มีคนเดือดร้อนให้หายคนนั้นคบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้ยิ่งมาช่วยตอนที่โดนผลกระทบกันง่ายๆรู้อยู่แก่ใจแต่ยังแถคบไม่ได้เขาลงคนอื่นแค่ตอนหน้าเลยต้องไหวใครที่เอาเพื่อไปขายคนนั้นคบแม่งไม่ได้เออตัวมึงรอดแต่ไม่มองคนรอบข้างเหยียบกันขึ้นไปคนอื่นลองไว้ข้างล่างคิดเล็กคิด